พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง ปีหนึ่งลูกปีหนึ่ง ปีหนึ่งเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้ <laughs> น้องเตยอย่าไปคูณนะคุณปีหนึ่งนะลูก <laughs> ตัวนี้ดีกว่านี่ค่ะใช่ไหมใช่ไหมเออ ตัวนี้ครับตัวนี้ครับตัวนี้ครับ อุ้ย แบทแมนกระโดดขึ้นมาเร็ว ทางนี้ <laughs> ตัวนี้ครับตัวนี้ครับตัวนี้ อ๋อหนูจะกดนะครับ นี่ครับไปหน่อย เอาไงเราเปิดมาเนี่ยเราเปิด ครับ นี่มัน เนี่ยเดี๋ยวกิ้งก่อนลงมาแน่นอนเลย น้องไม่เมยลูกไม่เมยไหมลูกไม่เมยอ่ะ ไม่เมย ขู่นะเห็นได้ยินเสียงขู่น้องไหมคะ เมื่อกี้เขาขู่ ขู่ หนูขู่อะไรเนี่ย ขู่อะไร แม่อยู่ตัวเดียวนะเจ๊แมวมาได้ลูกเจ๊แมน แมนปีหนึ่งปีหนึ่งลูกปีหนึ่ง ปีหนึ่งหนูจะตกแล้วเนี่ยอ่ะขยับเข้าไปข้างในนะเดี๋ยวกิ้งตัวลงมา ตัวแบทแมนเล่นแบทแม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 น อืม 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 ปีหนึ่งมาลูกปีหนึ่งเออปีหนึ่งจับไม่ได้ลูกปีหนึ่ง ปีหนึ่ง เนี่ย แม่แยกมาลูก <laughs> อืม คึกคัก เนี่ยไม่ปิดน้องเปิดตัวนี้นะคะ นี่น้องไม้เมยนี่ไม้เมยไม้เมยจะ สีอ่อนกว่าน้องเปิดจะสีเข้มกว่านะคะ น้องเหมยมาเล่นอ่ะ น้องเหมยอ่ะ อันนี้ก็จะแย่น้องเขาเล่นนะเราอ่ะ ให้น้องเหมยเหมยเล่นมั่ง ทางนี้ครับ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  จ้ะ อ่ะ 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 ฮะ อ่ะ เนี่ย จอมขู่เนี่ย อ่ะดึงดึง กระโดดนะกระโดดนะลูกกระโดดกระโดดกระโดด กระโดดได้กระโดด กระโดดกระโดดได้ไหม น้องเหมยนอนนะน้องเหมยนอนครับแบทแมนนะลูก แบทแมนแบทแมนนะหนูน่ะ เนี่ยมัน ไม่จอมขู่แต่แบทแมนนะแบทแมนครับแบทแมนครับ เป็นเล่นกับบีหน่อยดีกว่าบีนาลูกบีนาง ทางนี้ทางนี้ใครจะมาทางนี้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  มาโชว์แล้วโชว์กระโดดเร็ว เอาไหมคะเอาไหมคะใครจะกระโดดคะ ใครจะกระโดดคะ เออ ทางนี้เออ ไหนน้องเปิด น้องเปิด ไหนน้องเปิด แล้วน้องแบทแมนเราจะเอาด้วยนะคะ น้องเปิดอยู่ตรงนี้น้องเหมือนนอนอยู่กับน้อง ตรงกลางยาวๆเลย อืม อืมอืมอืม อืม เราไม่เจอหน้ามั้ง อืม อืม ทางนี้ครับทางนี้ครับ ทางนี้ครับ ทางนี้ครับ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  มันเหมือนนอนแล้ว อันนี้ยังนั่งอยู่ครับอันนี้พลังเกมเปี่ยม เนี่ยมีแม่มาแลกกับหนูนะเนี่ยเอ้า ทำไงต่อดี ดึง เห็นไหม เดินไปไหน หนูจะเดินไปไหนลูก เอาเดินไงเลยเอา เนี่ยน้องเปิด น้องเปิดน้องเปิดน้องเปิดนะคะ น้องเปิดต้องมา มาคราวนี้นะน้องไม้ น้องไม้ ไม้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  น้องไม้เหมือนไม่ขู่ไม่เหมือนน่ารัก เดี๋ยวน้องเปิดเขาจะขู่ จะไม่ปล่อย อ่ะ เย่ <laughs> อันนี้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 ใช่ไหมครับ แป๊บนะครับ เรียนเปิดตัวแม่งเปลี่ยน อันนี้อันนี้ลูกอันนี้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  เย่ไม่เย่นี่ เย่ยังยังยัง ยังนี่ อ่ะแม่แม่ อันนี้ลูกอันนี้อันนี้ อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้นี่เห็นไหมครับ ตัวนี้นอนแล้ว ตัวนี้นอนแล้วเอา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 นอนแล้ว อ่ะไม่ไหม จะอีว่าไงลูก เล่นกันดีกันดีกว่าเนอะ อุ้ย <laughs> อืม อืม อ่ะไม่เหมย <laughs> อ่ะไม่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  ไม่ไม่ไม่ มาบีหนึ่งหนูไม่เล่นนะลูกบีหนึ่งบีหนึ่งนอนแล้ว น้องใหญ่เออได้นะครับ เร็วเร็วจุ๊บจุ๊บ